คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ความรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ไม่เคยถูกรัก ไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ใช่ค่ะ เชอรี่โสดตั้งแต่จำความได้ เวลากินยังโสดเลยค่ะ เฮ้ย เคี้ยวแบบสดๆ
ที่รักเคี้ยวความสุขเถอะจ้ะอ้ำ
อืม แม้เห็นคนอื่นมีความรักแล้วมันเจ็บจี๊ดจริงๆเลยนะคะ หนูเชอรี่ค่ะ เชอรี่มีพี่น้องทั้งหมดสามคน เชอรี่เป็นพี่คนโตค่ะ ส่วนที่เหลือเป็นผู้ชายหมดเลย ด้วยความที่เป็นลูกสาวคนเดียว คุณแม่ก็เลยห่วงมาก หนูเป็นคนสนุกสนานร่าเริง อัธยาศัยดี ทำอะไรทำจริง รักสัตว์มากๆๆๆๆแต่เกลียดแมลงสาบค่ะ เคยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาตอนม สี่ แล้วก็กลับมาเรียนต่อที่ไทยจนจบ เชอรี่เป็นเด็กชอบทำกิจกรรมมากกว่าเรียนหนังสือ แต่ก็เรียนได้ดีมาตลอดนะคะ ก็เลยเป็นที่รู้จักของครูและเพื่อนๆ หนูอะมีนิสัยชอบกิน ก็เลยอ้วนมาตั้งแต่เด็กเลย หน้าตาก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายแล้วค่ะ ส่วนนิสัยก็แข็งแข็ง ก็เลยไม่มีใครมาจีบ ทำให้วันนี้ต้องบอกว่าโสดจนเหนื่อยเลยค่ะ หนูก็เลยตัดสินใจมาเป็นทอมค่ะ ทอมจริงๆนะคะ ทอมนะคะ ไม่ใช่คุณนายโฮ ปิ๊ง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  ส่งกระแสจิตให้หญิงมองค่ะ อ้าวนั่นหญิงมองแล้ว ได้ผลค่ะได้ผลกึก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 ทอมนะคะ ไม่ใช่คุณนายโฮ ไอโรคจิตกึ๋ย โธ่ลองแม้กระทั่งเป็นทอมก็ดันไม่รุ่งอีกเฮ้ยเวทนาชีวิต
สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ ลิขิตรักกาแฟโสม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เชอรี่ยอมรับค่ะว่าไร้ที่พึ่ง จนต้องมาหาหมอดู
มาเวลาไหนไม่มา มาเวลาให้อาหารสัตว์พอดีเลยกรอบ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 หมอเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นคนกินอะไรแบบนุ่มอ้าวนั่งเรามาหาหมอแล้วเหรอแล้วอยู่ไหนเนี่ยใครปิดไฟมืด
มึง เออเอ้ย
เออ
หมอ
อะไร
เออช่วยเอาผมออกจากดวงตามึงหน่อยได้ไหมคะ
เอาผมปิดดวงตากลูงั้นเหรออ๋อเดี๋ยวเขาแหวกหน่อยนะอ้าวสว่างแล้วไม่น่าเมื่อกี้มองไม่เห็นอันไหนบอกมาอยากปรึกษาหมอเรื่องอะไรลองว่ามาสิฮะคุณนายฮาเอ้ยคุณนายโฮ
เออ คืออย่างนี้นะคะหมอ
เออยังไง
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
ไม่เคยถูกหวยหรือไง
ไม่ใช่หนูยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
โอ้ยหนักก็ไม่เคยถูกหวยอย่างเงี้ย
เศร้า
โอ้ ว้าสมน้ำหน้าไม่เคยมีแฟนเลย
เอา
<laughs> สมน้ำหน้าบวกสม้น้ำหนวกด้วย
เอ ย ไม่ขำ
หมอเก็บอาการไม่อยู่เป็นคนคิดยังไงก็ออกมาอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอจัดการหาคู่ให้ไหนส่งมือมาให้หมอดิมามาเขี่ยข้าวกันหน่อยดิเร็ว
อี โสโครก
นี่สะอาดสุดแล้วนะในชีวิตหมอเนี่ย
อี
ชื่อเดิมหนูไม่เหมาะ หนูต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เท่ๆเป็นเออชื่อว่าณภปริน ชื่อนี้จะให้คุณ และทำให้ครอบคู่ทำตามที่หมอบอกไม่ผิดหวังแน่
เฮ้ย
<laughs> เชื่อเชื่อหมอยังเละขนาดนี้นะ <laughs> เชื่อนะเชื่อนะ
หนึ่งปีต่อมาผ่านไปไวเหมือนโกหก
หลังจากนั้นเชอรี่ก็เปลี่ยนชื่อตามที่หมอแนะนำ แล้ววันนั้นวันที่เชอรี่ได้มีโอกาสไปฟังการบรรยายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
อืม เหมือนมีอะไรมากระตุกชีวิต อ๋อ ความสวยมากระตุกเล่นสักขนลุกเลย อุ้ย
เชอรี่ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งพี่เขาดูอบอุ่น พูดเก่ง น่าเชื่อถือ
รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
พี่เขาชื่อพี่อาร์มค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ ผมมีพี่น้องทั้งหมดสองคน ผมเป็นน้องคนสุดท้อง ผมน่ะเป็นคนสนุกสนานครับเจ้าคารม ชอบเล่นฟุตบอล รักพ่อรักแม่มากๆบุคลิกเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นคนเจ้าชู้แต่ความจริงแล้วผมเจ้าชู้กว่าที่คิดนะครับ <laughs> พูดเล่นครับมุกครับมุกมุกเออจริงๆผมเป็นคนธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดชอบสวดมนต์ เด็กๆฝันว่าอยากมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวที่สมบูรณ์และพยายามมองหาโอกาสที่จะทำเงินได้โดยไม่ต้องทำงานจนได้มาเจอกับธุรกิจปัจจุบันของผมนี่แหละครับทำแล้วคุ้มค่าจริงๆเพราะทำแล้วหล่อมากครับ ผมว่าทุกท่านจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับใครมีคำถามก็ไม่ต้องถามนะครับ <laughs> เพราะผมจะไม่ตอบ <laughs> หรือจะถามก็ได้ครับ อาจจะตอบบางคนครับอึ๊บ
รู้ค่ะ
ฮึ แค่เสียงก็สยบทุกอย่างแล้ว เชิญถามเลยครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
เป็นคำถามที่เปิดกว้างมากเลยครับ เออช่วงนี้ทุกท่านลองดูสินค้าเราไปก่อนนะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ทันทีเลยนะครับ
อืม
ผมยอมรับครับว่าเพียงแรกเห็นผู้หญิงคนนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเธอมีอะไรน่าค้นหาเธอมีเสน่ห์และน่ารักมากเพราะคำแรกที่เธอพูดกับผมก็คือ ห้องน้ำอยู่ไหนคะมันโดนนะครับโดนจริงๆเพราะงั้นผมจึงรอช้าให้เสียเชิงชายไม่ได้ ผมมีเบอร์โทรจากแฟ้มประวัติอยู่แล้วจริงไหมครับผมจึงจัดการส่ง message ก่อนครับ
อุ๊ย ใครส่ง message มาเนี่ย
สวัสดีครับพี่อาร์มนะครับ
โอ้ยพี่อาร์มนี่เขินนะ
ความสัมพันธ์ของเราสองคนเริ่มต้นด้วยดีเราสองคนคุยกันทุกวันผมคุยไปก็ขำไปครับขำทุกวันเลยครับ <laughs> ผมขำมากจนเปลี่ยนจากคำว่าพี่น้องเป็นคนรู้ใจอะครับ
อุ๊ย สวยดิเนี่ยเจนนี่เรียกพี่ เขินนะพรุ่งนี้เดทแรกคนมีแฟนเขาจะยิ้มทั้งวันแบบนี้ไหมนะ วันนี้เขาจะมารับเราไปกินข้าวขวาไม่มีซ้ายไม่มา จอดอยู่ข้างหน้านี่เอง เราขึ้นรถ พอขึ้นรถเสร็จปั๊บ เราก็ ยิ้มค่ะ
พอน้องขึ้นรถมาแล้วยิ้มพี่ก็ต้องยิ้มแบบ เปิดกว้างยิ้มแบบเปิดกว้างพี่ดีใจมากเลยครับที่จะได้ไปทานข้าวกับน้องเชอรี่ พี่ขำกิ๊ก
เขินน่ะแล้วเราต้องพูดยังไงดีอะ ค่ะ
จ้าค่ะคำเดียว
เออ รถพี่เนี่ย เออแอร์เย็นดีนะคะ
เย็น เย็น โอ้ย เย็นเส้เหงื่อโชก นี่เย็นเข้าไป เหงื่อเป็นน้ำเลย เย็นตรงไหน คือรถพี่แอร์เสียนะจ๊ะ
แป๋ว
น้องฝันว่าเย็นใช่ไหมเนี่ย
พี่อาร์มไม่ทานเลยเหรอคะ
เออแค่มองหน้าเชอรี่พี่ก็มีความสุขแล้วล่ะจ้า คนอะไรไม่รู้ อ่อนหวาน เรียบร้อยสมเป็นกุลสตรี เวลากินข้าวก็ไม่เหมือนใคร
อืม
พี่ไม่เคยเจอมาก่อนพี่อึ้งทึ่งเงง เงื้อ
เราสองคนดูแลซึ่งกันและกันกิจกรรมหลักของเราสองคนก็คือ กินค่ะ
อืมเป็นยุคของการกินแบบสมถะผมพกปิ่นโตมาด้วย และอาหารขั้นสุดยอด
โอ้
ปลาทูหน้างอคอหัก
โห ปลาทูของโปรดมีอะไรอีกนะ
นี่ของว่างจ้ะ
ว่างจริง
ของว่างจ้ะ
ว่างโล่งโจ้ง
ว่างจริงๆจ้ะ
อืม
สายตาบ่งบอกถึงว่าอนาคตกูจะรอดไหมเนี่ย ไปเสี่ยงด้วยกันนะจ๊ะเหยื่อมีแค่หนึ่งชิ้นกินเลยน้องกรอบกรอบกินแล้วดูไปอร่อยมากปลาทูปลาทูอร่อยมากอร่อยดูไปกินไปดูไปกินไป
อร่อย อืมปลาทูหอมอะ หอมมากเลย หอม
เนี่ยอย่ามองมาเยอะเดี๋ยวหมดเร็ว
หอมอดใจไม่ได้แล้ว
อย่าเคลียร์เดี๋ยวมันเฮี้ยน
อุ้ย อุ้ย
กินไปกิน
อือค่ะที่เราเป็นแบบนี้เพราะพี่อาร์มประสบปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานทำให้ชีวิตช่วงนั้นตกต่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนทำให้พี่อาร์มเนี่ย แทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยล่ะค่ะ
จากยอดรักนักขายกลายเป็นซอมบี้ที่รัก หิว ไม่มีกระจิตกระใจจะกิน โอ้ เราจะกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อร่อยจังเลย
พี่อาร์มเป็นเอามากเลยนะเนี่ย
ไม่มากหรอก แค่ ตาโบ
พี่ต้องสู้ๆนะ ไม่นานมันจะผ่านไป เขาจะเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
ให้พ้นวันนี้ก่อนเถอะ เออ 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 สวัสดีครับ เออ พูดอยู่ครับ มึงคนหรือจิ้งหรีดนะอ๋อจริงเหรอครับ อ้าวเชอรี่บริษัทแม่ให้โอกาสเราเปิดสาขาใหม่เรามีหวังเรารอดแล้วทำเลดีด้วย
<laughs> ทำเลทองครับทำเลทอง <laughs> คุณศิโรตม์พื้นที่ตรงนี้น่ะอยู่ติดถนนใหญ่ใจกลางเมืองด้วยเป็นแหล่งชุมชน
โอ้ ชุมชน
ไม่มีดีไปกว่านี้อีกแล้วทำเลทองนะเนี่ย
โอ้
<laughs> ชอบมาชอบมา
โอ้
ถูกใจดี
โหทำเลทอง กูจะขายให้ใครเนี่ย โอ้ มีแต่ต้นหญ้าและกออ้อ ยังไม่พอ มีป้ายบอกไว้ว่าที่แปลงนี้ผีดุกูต้องเชิญลิวจิตสัมผัสมาซื้อแล้วมั้งเนี่ย ถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ผมถือว่ามันคือโอกาส และที่สำคัญผมพร้อมที่จะสู้อีกครั้ง ขอเพียงแค่ มีเธออยู่ข้างๆกลางทำเลทองของสาขาผม ทำเลทองครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร
และด้วยกำลังใจจากเชอรี่ทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทุกอย่างที่มีมาไปได้
ตั้งแต่พบ
ในที่สุดฝันของเราก็เป็นความจริง ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ ชีวิตของเรากลับมาพบแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะเธอคนนี้คนเดียวครับ
ที่มี กลายเป็น
เพราะเธอจริงๆครับ
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรัก
ยังจำที่นี่ได้ไหม
ใจ
ที่เรามาเดทครั้งแรกกันยังไงล่ะ รู้ไหม เชอรี่ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นเวลากินนะเรียบร้อยกันไปหน่อยนะ ผิดไปอ่ะ
อุ๊ยนี่ชมใช่ไหมคะ
พี่อยากจะขอบคุณเชอรี่นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณที่ผ่านมายืนอยู่เคียงข้างพี่ตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จนเราสองคนมีวันนี้ได้ แต่งงานกันนะ
แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดี
แล้ววันนี้วันที่เชอรี่รอมาตลอดชีวิตก็มาถึง
อืม
อื้ออะไรคะ
สวมไม่เข้า
แป๋ว
แหวนสวมไม่เข้า นิ้วเชอรี่ขนาดเกินมาตรฐานรู้ตัวไหมเนี่ย พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อืม
อืม
มาท่าเตรียม เอาโยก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 เข้าไปแล้วให้มันหลุดโลกต้องสวมแหวนให้เข้า
โยก อื้อ
โยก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 เข้าไปแล้วให้มันหลุดโลก
อื้อ
สวมแหวนเข้าไปเข้าไปสิ
โอ้ โอ้
ขนาดสวมแหวนแต่งงานยังมีอุปสรรค ก็คงเหมือนชีวิตเราสองคนนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายถ้าเรามีความจริงใจ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ผมจะไม่ลืมทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเพื่อวันข้างหน้าที่สดใส ผมไม่เคยลืมอะไรเลย โดยเฉพาะท่าสวมแหวนให้เธอในวันนั้น โยกโยกโยก ผมจำไม่ลืมเลยครับ ขอบคุณครับ